สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในร้านอาหารนะฮะ เรากำลังจะมา react เพลงมะลิเนาะ MV เพิ่งออกเมื่อกี้เลย งานเพิ่งจบเมื่อกี้เนาะแล้วเราก็ดูกันมารอบหนึ่งในงานแล้ว แต่ว่าเราจะมีมา react ปลอมๆให้ทุกคนดูเนาะว่าจะเป็นยังไง
วงการบันเทิงอะเนาะ
<laughs> โอเคมา เอายังพร้อมยังทุกคน
มา
ไป อุ้ยเดี๋ยวก่อนหนึ่งสองสามไป
ตื้อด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 ื้อเอายัง หู สาวกษัตริย์นี่หว่า
เออเดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ละ
ใช่
โดนเขาด่า
เฮ้ยมามิงเฮ้ยมาคันนิ้งแอบดูมามิงว่ะ คันนิ้ง
เออฝั่งกษัตริย์เลย
พอถึงกลางเดือน
ลงทุนจัดดอกไม้อะ
เดี๋ยวเอามาฝั่งนี้ดิ เสียลำโพง
ไม่ เสียงมันจะเข้าเสียงมันแตก อ๋อนี่มาหัดลำเหมือนจะมีแบบ มีงานอะไรปะ
เมื่อกี้เมมบอกว่าเป็นงานโรงเรียน
เอางานโรงเรียนเนาะ
แสดงงานโรงเรียน
ก็หัดลำกันเอ้ยเขาชิปว่ะเอาไปเชื่อแม่งชิป
เขาวางไว้หมดแล้ว
วงการบันเทิง
วงการบันเทิงอะเนาะ
ชุดเซมมันเหมือนวิ้งอีกแล้วเปล่าวะ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยสะดุด
อันนี้
ตกบันได
ไม่เหมือนใช่ไหมเออไม่เหมือนไม่เหมือนโอเค
เขาบอก
อุ้ยผ้าสิ้นสวยมากเลยพี่
พาซินตีมจบ
ลายมะลิ
ไม่ใช่ไอ้นี้ลายมะลิ
ลายมะลิที่ลำพูน
และ มะลิ
เป็นผ้าของลำพูนเออ
เอาจริงเหรอลำพูนเหรออ้าว
เฮ้ยไม่แต่ตีมสวยมากเลย
เดี๋ยวมึงรอดูกางเกงสะดอดิลายเดี๋ยวกางเกงสะดอกูเลย
อ๋อ เอาเหรอ
นี่ของอะไรเนี่ยสวยสวยสวย
อ๋อ แต่โดยรวมๆแล้วมองมันก็เออมันก็นะมีความเป็นญี่ปุ่นนะ
ใช่เพลงไอดอล
อืม อันนี้คือเจ็บขาแบบขาแพงซ้อมจนขาแพงเงี้ยป่ะ
พอเมื่อกี้เพิ่งตกบันไดเมื่อกี้ไง
เอาตกบันไดเหรอ
เพิ่งตกบันได
เมมรีบไปกินลูกชิ้น
ลูกชิ้นไม่ใช่แต่จริงๆจะไปกินไอติม
อ๋อ
แต่เมื่อกี้อยากกินลูกชิ้นละ
อ่ะเอาง่ายๆคือรีบไปกิน
ประมาณนั้น
MV นี้รู้สึกถ่ายเป็น 4K นะ
รู้สึกอีกแล้ว
รู้สึกเพราะว่า teaser เป็น 4K ไง
พูดที่พูดมาแล้วมีเหตุผล
เฮ้ยแชมพูเมื่อกี้แชมพู
พรีเซนต์ครั้งแรกยินดีด้วยนะครับ
เออ อันนี้ฟอนต์เนาะฟอนต์
ที่โตบ้านด้วย
จังฟอนต์ สีตาของใครวะเอ้ยสีตามาคู่นี้นี่วะมึงพลาดแล้วไม่ได้ดู
ไม่เป็นไรกูดูอยู่ วงการบันเทิงอย่างนี้แหละ
<laughs> อ่า ชอบมูดการถ่ายมากเลยอ่ะ
ถ้ายกแขนนี่คุ้น
มันรวมๆมา อันนี้ใช่ตรงข้างตรงข้ามร้านสามกษัตริย์ปะ
อ่า
ไอ้ตึกอาคารน่ะเนาะ
อันนี้ข้างในฝั่งอันนี้ข้างในเลย
เออ
หอศิลป์สามกษัตริย์ ตรงด้านหลังผมจะเข้าไป
ผม
เอา
เนี่ยแบ่งฝั่งซ้ายทีขวาทีดีแล้วอ่ะ
เข้า ตอนนี้ก็ยังไงนะ เปลี่ยนเพลง
โอ้ น่ารัก ตบครับ
อันแต่งเป็นพม่าเหรอ
ไม่ใช่
ก็
เขาเรียกว่าเป็นชุด
เป็นล้านนา
มันเป็นชุดพื้นเมืองอะพี่
อ๋อเอาน้องตีลังกาด้วยเมื่อกี้
ใช่ใช่
ไม่ใช่
มีท่อนนี้เคชะท่อนนี้เคชะ
เคชาคืออะไรฮะให้ความรู้ท่านผู้ชม
เคชะคือการส่งพลังไปให้กับไอดอล
มี สุดยอดสุดยอด
ส่วนใหญ่เพลงไอดอลจะมีท่อนนี้ท่อน
อื ม
ไม่
เดี๋ยวเพลงนี้ยิงมิกได้เนาะ
ใช่ ต้องไปเช็คอีกน่าจะยิงได้เมื่อ
โอ้ น่ารักน่ารัก
ว้าว
กี้ ตอนที่ถ่ายไปก็ฟังไปว่าท่อนไหนมันจะยิงมิกได้ไหม
ใช่ใช่แล้วก็ยิงมิกในใจไปด้วย <laughs> เฮ้ยน้องพิมพ์มาอีกแล้ว อันนี้อะไรเนี่ยชุดอะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
กิกะลากิกะลาน้องกิกะลา
นกยูงนกยูงไง
อุ้ยสีตากับนีนี่มาพร้อมกันแบบโดนใจมากเลย
ก็แน่นอน
แน่นอน
สูงอยู่สองคนเลยได้ใส่
ไม่
โอ้เมื่อกี้ถ่ายไม่ถูกเลยบอกตรง
เฮ้ยแต่เขาแต่งเกรดสีออกมาเป็นโทนแบบสวยเลยเนาะ
ก็โทนใสอ่ะโทนใสอ่ะ
เออ
จริงๆมันควรจะเป็นอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ขาวๆแบบคลีน
นี่ตีลังกา
ผมเนี่ยปีโป้ตีลังกานี่ไง
เรือตีกอง
นีน่าเจด้า
ใช่
น้องพิมพ์ น้องแองเจิล นี่แชมพูแชมพูแชมพู
ใช่ว่ะ
พี่ออม นีนี่
อันนี้คืออะไรนกยูงอ่ะ
นี่นี่ตามด้วยสีตา
น้องกีกะลา
มันคืออะไรพี่ผม
พี่ฟอร์
คล้ายๆเป็น ฟ้อนของทางเหนือนี่แหละ
นี่ใครเนี่ยพี่มามิง
คุณเหมือนเคยเห็น
แววออเดอร์
คามิงเอ้ยคานิง
ยอดครับเอาไปเลยครับ10 เต็มครับ10เต็มครับ10เต็มครับ
อ่ะจบแล้วนะฮะ จบแล้วนะฮะก็10เต็ม
ครับผมสำหรับผมนะสำหรับผม
เอ้ย
ในมุมมองของโอตะ
เพลง
อ่ะว่าไปแล้วครับ
เพลง10เต็ม การแสดง10เต็ม มีอะไรวะ MV 10เต็ม
<laughs> เนื้อเรื่องไงเนื้อเรื่อง
เรื่อง10เต็ม อันนี้คือแบบโคตรอวย
คุณ ไม่ คุณเห็นแค่ center คุณก็10เต็มแล้วหรือเปล่า แค่ center คุณก็10เต็มแล้วเปล่า
แต่ผมชอบชุด
นี่
ชอบ costume ครับ
อันนี้ในมุมมองของ
costume
มุมมองของคนนอกที่ไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่
ใช่ก็คือ
โดนหลอกมา
โดนหลอกมาโดนหลอกมาดู
โดนหลอกมายืมของด้วย
ก็ชอบ โดนหลอกมายืมของแต่ว่าชุดในฉากเนี่ยคือชุด
ครับ
คือเป็นประยุกต์ส่วนหนึ่งแล้วก็ วัฒนธรรมของทางเหนืออะไรมันชัดเจนดี
อื
ครับ
ม
มันเจ็บนะ
คือ แล้วดูกลมกลืนกับเพลงที่เป็นยุคสมัยใหม่
ให้ อะไรนะให้แฟนๆคลับได้ออกได้รู้ได้เผยแพร่วัฒนธรรม
ใช่ เป็นใช่ครับแล้วมันเป็นชุดที่งดงามอยู่แล้วแล้วยิ่งชุดทางเหนือ
อืม
เขาค่อนข้างเป็นผ้าสิ้นอะไรเงี้ยครับรูปทรงของคนที่ใส่มันจะแบบสวยงามอ่ะ
แล้วก็ซ่อนรายละเอียดด้วยอย่างที่
ใช่ อ่าใช่
ซ่อนรายละเอียด
เขาบอกเมื่อกี้ใช่จิ้งจกมันมีลายอยู่
ลายมะลิ
ทุกอย่างเดี๋ยวเราต้องกลับไปดูอีกทีเนาะใน
ใช่ครับ
MV แล้วมันจะมีแบบ
เขาจะแฝงอะไรอยู่ข้างในบ้าง
ใช่ใส่กิมมิกอะไรบ้าง เป็นไงบ้างครับคุณ ท่านอะไรนะคุณ DM Studio House
ผมบอกว่าMV นี้ค่อนข้างผมว่าถือว่าดีเลยล่ะ น่าจะเป็นดีอีกแล้ว
น่ารักน่ารักเลยอ่ะ
ผมไม่
เพราะนีนี่กับซีตาหรือเปล่ามาด้วยกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ผมอิงจากเวลาแบบมันคือดูแล้วแบบมันดีมากอ่ะ
เพราะอวยครับเพราะอวย
ผมว่าประมาณที่
โอ้ย
เขาไม่ได้จ่ายตังค์ผม20,000
เดี๋ยว
อีกละอีกละ
ต้องดูดเสียงออกเมื่อกี้ต้องดูดเสียง
อ่ะ นี่นะฮะเมื่อกี้เราออกไปทำงานกันหนักเลยนะฮะคนนี้นั่งเฝ้าพวกเรานะฮะอยู่ใน KFC
ข้างนอก
ไม่รู้หมดไปกี่ถ้วย
มันร้อน ข้างนอกมันร้อน
อ่ะให้ความเห็นหน่อย
MV
ครับผม
เฮ้ย MV ดีดีผมรู้สึกว่าขนาดผมไม่ได้ติดตามนะแบบผมดูว่าเขาทำงานหนักแล้วเขาเก็บรายละเอียดดีอย่างเช่นมีการ
น่ารัก
เมื่อกี้ผมเห็นนะมีฟ้อนสะบัดชัยมี มีกล่องสะบัดชัยมีตบปะผาบมีอะไรอย่างเงี้ยมี
สะบัดชัยก็คือกองที่ถือแล้วก็มีคนตีอย่างนี้นะของภาคเหนือ
ใช่ที่ฮีน่าตีแล้วทีน่าใส่ชุดเหมือนที่เขาบอกว่า
เป็นเหมือนกึ่งกิโมโนผสมผ้าสิ้น
คือโมโนผสม มันก็แบบว่าเป็นวัฒนธรรมประยุกต์นะผสมได้อย่างเงี้ย
ใช่
สามารถที่จะดัดแปลงได้แล้ว
ใช่แต่ก็ยังคงความเป็นเหนือได้ค่งความเป็นญี่ปุ่นได้
สร้างความ ใช แล้วกลองสะบัดชัยไม่ใช่ว่าใครจะตีเป็นมันก็ต้องมีการฝึกการเรียนอย่างเมื่อกี้ฮีนะเขาก็
ก็คือแสดงให้เห็นถึงความจริงจังเนาะทุ่มเทในการฝึกซ้อมเพื่อที่จะแสดงออกมาได้นะครับ
ใช่ ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
แล้วทีนี้มาถึงส่วนของเพลงกันบ้างเพลงนี้เป็น original song เพลงแรกเลย ของ 48 ของไทย เพราะว่ามาก่อนเพลงดีอ่ะด้วย นะครับ ก็ไม่รู้นะว่าทำไมถึงได้ original ปกตินี่ญี่ปุ่นนี่จะยอมยากมากเลยนะที่จะให้มี original นะเพราะว่าเขาต้องการที่จะแบบเผยแพร่วัฒนธรรมของเขาเนาะแต่ไม่รู้แหละมันมาอย่างนี้แล้วก็มาลองฟังกันดูนะเราปรากฏว่าฟังออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นเพลงแบบสไตล์ประยุกต์ ผสมผสานนะครับก็จะมีความเป็นญี่ปุ่นมีความเป็นไอดอลอยู่ ด้วย beat ของมัน
ด้วยบีบ
แล้วก็ด้วยตัวเนื้อดนตรีที่เป็น part ดนตรีที่มาผสมที่เป็น บอกว่าไงดีอะคำเมืองอะสล้อซอซึงอะไรเขาเนี่ย
อือฮึอือฮึใช่
วัฒนธรรมประยุกต์
รวมกันเข้ามา แล้วก็เป็น จังหวะไอดอลที่เป็นเขาเรียกว่ามาตรฐานเลยที่สามารถยิง mix ได้ ใช่ มารวมกัน ท่อนตัดท่อนแยกท่อนอะไรทำได้ดีนะแต่ว่าถามว่าถึงความลื่นไหมเนี่ย มันต้องใช้เวลาในการปรับตัวเราต้องฟังครั้งแรกอาจจะยังแบบ มันยังไม่ค่อยลื่น แต่ทุกเพลงครับมันต้องใช้เวลาในการฟังเพื่อให้สมองเกิดความคุ้นเคยในการรับฟังเนาะเราจะได้ เห็นว่าเพลงมันมีเมโลดี้ที่ไหลลื่นแล้วเราจะเริ่มซึมซับส่วนเนื้อเพลงเรายังจับได้ไม่ นั่นเท่าไหร่ไปฟังอีกนะฮะ แล้วก็มีหลายๆเพลงอีกที่ยังจะตามมาเนาะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะมา react ให้ฟังอีกเนาะทั้งเพลงของพี่ฟอร์แล้วก็เพลงของมามิง เนาะโอเค เดี๋ยววันนี้พวกเราหิวละ ลากันไปแค่นี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย